จะไฮไลท์ไหม
โอเค วันนี้เราจะทวนในเรื่องของ สิ่งที่เรียนไปแล้วนะคะ เราจะทวนไปเพื่อที่จะไปทำข้อสอบในอาทิตย์หน้าใช่ไหม สิ่งที่เรียนไปแล้ว
ครับ
มีออกแน่นอนในเรื่องของ เสียงในภาษาไทย แล้วก็ในเรื่องของการสร้างคำอ่ะทีนี้ ครูจะออก นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าอะไรยังไง เสียงในภาษาไทยเกิดจากเสียงที่มนุษย์เปล่งออกมา เพื่อใช้ในการสื่อสาร มีต้นกำเนิดตั้งแต่มาจากปอดหลอดลมและกล่องเสียงผ่านลำคอสู่ปากและจมูก อันนี้ ไม่ออก
โอเค
<laughs> ความจริงอ่ะครูออกข้อเขียนด้วย แต่ข้อเขียน อันนี้หรือเปล่าข้อเขียน
หึ
มีข้อเขียนด้วยนะเดี๋ยวนะ ใช่หรือเปล่า อ่ะ แต่ใน Google Form อ่ะมันไม่มีข้อเขียนมันเป็นข้อกาหมดเลย แต่คิดว่าน่าจะให้ทำข้อกาทั้งหมดแหละ อันนี้
ทำได้ไหนครับซูมเหรอครับ
เดี๋ยวเจอกันในซูมลูก ไม่ฟอร์มแล้วไม่เจอใน Google Form แล้วเจอกันในซูม สบายใจได้ อ่ะมาดู เอามาอวัยวะที่ใช้ในการออกเสียงเลยนะ ไปไหนละ อวัยวะที่ใช้ในการออกเสียง มีอะไรบ้างเนี่ยนะ อ่ะหนึ่งริมฝีปาก สองฟัน สามปุ่มเหงือก สี่เพดานแข็ง ห้าเพดานอ่อน หกลิ้น เจ็ด เส้นเสียงแปด โพรงจมูก อันนี้ เป็นส่วนที่
ออก
ใช้ในการออกเสียง ต้องจดไปเรียบร้อยแล้วแหละเพราะว่าเราเรียนกันมาแล้ว ทีนี้มาดู เสียงพยัญชนะมีทั้งหมด21เสียง รูปพยัญชนะมีทั้งหมด44รูป นะ
ออก
อะไรออก
ข้อสอบ
เออ อันนี้ นะ มีพยัญชนะต้นกับพยัญชนะท้าย พยัญชนะท้ายก็เรียกที่เรียกอย่างหนึ่งว่าตัวสะกดนั่นแหละ เออ มีออกแน่นอน ออกแน่ๆเดี๋ยวจะออกครูคงไม่ถามว่า พยัญชนะท้ายมีทั้งหมดกี่แม่ ไม่เอาไม่ออก เออ
โอ้โห
อันนี้ให้น้องประถมทำดีกว่า ถ้าเป็นครูถามว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่แม่ อันนี้น้องประถมต้องทำแล้วลูก เออ อ่ะทีนี้มาดู เสียงสระมีทั้งหมด 21 เสียง อวัยวะที่ใช้ออกเสียงก็คือ ลิ้นและริมฝีปาก เออ 21 เสียงนะ เออ ที่ใช้ออกจะมีทั้งหมด มีลิ้นและริมฝีปากที่ใช้ในการออกเสียง โอเค ผ่านไหม เออ ให้ทวนดูคุ้นหูคุ้นตาไหม
ไม่โทรแค ปได้หมดละ
หรือว่าเก็บคืนครูไว้หมดแล้ว เออ เก็บคืนยังลูก
อันนี้ที่เรียนคาบแรกครูหรือเปล่า
เก็บคืน
ใช่ ครูออกข้อสอบ
ถูก
อันนี้เป็นคาบแรกเลย
เก็บคืน
คาบแรกที่เรียนครูอะคาบเนี้ย
แต่รู้ว่าอันนี้ต้องออกแน่นอนเพราะมันยาก
ใช่ มันยาก
รูปปากเนี่ยต้องออกแน่นอน
เออ ระวังนะ อาจจะไม่ออกก็ได้ ถ้ามันยากเกินไป เออ อาจจะใจดีอะไรอย่างเงี้ย เออ ใจดีไม่ออกหรือเปล่า เออ อ่ะ ทีนี้มาดู ตัวอักษรที่ใช้แทนเสียงสระมีทั้งหมด 21 รูป ตัวอักษรนะ
ออกแน่นอนมั่นใจ
ที่ใช้ แทนสระมีทั้งหมด 21 รูป
ออกแน่นอนมั่นใจ1,000,000%เนี่ย มันต้องมีสักอันนะ
อันนี้ทวนนะ มีอะไรบ้างดูดีๆ
แคป แคปไปหมดแล้วครู
เก็บไปหมดแล้ว
แคปไปอ่าน
อันนี้ในเรื่องของการนำไปใช้เดี๋ยวนะมันสรุป
เอาละ
เอาไปใช้ทำอะไรบ้างดูนะ เรามาดูที่วรรณยุกต์ วรรณยุกต์แบ่งออก มีทั้งหมด5เสียง4 รูป
50 สามัญ
อักษรใดที่สามารถ สูงกลางต่ำอะไรสามารถผันได้5เสียง แต่ข้อสอบครูยากกว่านั้น ประโยคที่ให้มาประโยคใดที่ คำเหล่านี้สามารถผันได้ครบทั้ง5เสียง ข้อสอบ เป็นแนว
ครู
ยากแน่นอน
ออกยากออกยากขอไปที่
เพราะว่าหนูต้องไปดูใน
ยากไป
หนูต้องรู้จักอักษรสูงกลางต่ำแล้วแน่นอน
Google
เพราะว่าเรียนมาแล้ว อักษรสูงกลางต่ำอักษรไหนผันได้กี่เสียง
ไกกีริตัน
และจะทำให้หนูสังเกตคำได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นสมมุติว่าครูจะถามว่า ประโยคในข้อใด สมมุตินะ ประโยคในข้อใด สามารถ มีเสียงครบทั้ง5เสียง ก็คือผันได้ครบทั้ง5เสียง หมายถึงว่า อย่างคำนี้ผันแล้วออกเสียงเป็นเสียงสามัญมีเอก มีโท คำที่หนึ่งสามารถผันเสียงเป็นเสียงสามัญคำที่สองเป็นเสียงเอกคำที่สามเป็นเสียงโท คำที่สี่เป็นตรีคำที่ห้าเป็นจัตวาแสดงว่า ประโยคอันเนี้ยทั้งห้าอันเนี้ย คือผันครบทั้ง สามัญเอกโทตรีแต่ครูคงไม่กำหนดมาแค่5คำแต่กำหนดมาเป็นประโยค ระวังนะ โอเค
โอ้ เครียด
มาดู การผันวรรณยุกต์ ผันตามอักษรสามหมู่สูงกลางต่ำดูดีๆนี่ อะไรผันได้ครบ อะไรผันได้ไม่ครบ
กลาง กลาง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 
แต่ครูไม่ถามแน่นอนคำนี้อยู่ในแม่อะไรเอ้ยไม่ใช่สิคำนี้อักษรเป็นคำอักษรสูงกลางต่ำอันนี้ไม่ถาม
รู้แน่นอนว่าครูยังไม่ถาม
แต่ต้อง มัน นักเรียนจะต้อง
ครูไม่ออกง่าย
คะ
ครูไม่ออกง่ายๆสักข้อครูไม่ออกง่ายๆสักข้อเลย
มีข้อง่ายก็ม
ใช่
ออกง่ายๆสัก
ใช่ครู
ี
ข้อหนึ่ง
จบ
สำนวนสุภาษิตอาจจะช่วยเราก็ได้ อันนี้
อื้อหือ
ทีนี้
บอกได้คำเดียวว่าหนูตก
ใจเย็นสิอย่าเพิ่งรีบตก
ไปเลยยังเหรอครู
อันนี้คำมูล ไม่น่าคำมูลไม่ได้ออก แต่ออก ไปในเรื่องของคำประสม คำประสมเกิดจากการนำคำใหม่
ทำไป
คำใหม่ เขาความหมายเดิม นำคำมารวมกันคำผสม คำใหม่เขา ความหมายเดิม หรือเกิดจากคำใหม่ความหมายเปลี่ยน เกิดจากคำมูลบวกกับคำมูล เราดูก่อน มาดูที่อันนี้ ไปทีละอย่างนะ มาดูที่คำผสมก่อน คำผสม มันจะมีทั้งที่มีเขาความหมายเดิมกับเปลี่ยนความหมายใหม่ไปเลย อย่างเช่นคำว่าไฟฉาย ไม้กวาดผ้าห่ม แต่ถ้า มีความหมายเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างเช่นคำว่าแพ้กับคำว่าทาง ความหมายเนี่ยคนละความหมายเลย แต่พอมารวมกันก็จะเป็นคำว่าแพ้ทาง มันจะมีคำว่าอะไรอีกคำผสมมีคำว่าอะไรอีกที่มีคำ keyword ของมันมีคำว่าอะไรอีกจำได้ไหม ที่มีการแล้วมีอะไรอีก การเมืองมีอะไรอีก ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไร จำได้ไหม keyword ของมันอะ
ความเหรอคะ
ความดีความชั่ว แล้วมี มีการมีคำว่าความมีคำว่าชาว จำได้ไหมอันนี้เป็นคำผสม ถ้าขึ้นด้วยคำเหล่านี้จะเป็นคำผสม อันนี้จำแนวทางเพราะว่า ครูอาจจะให้พิจารณาว่า อะไรเป็นคำไหนเดี๋ยวนะเดี๋ยวครูขอดูข้อสอบอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหยุดแชร์ก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปดูก่อนข้อสอบ ดูข้อสอบก่อน
อะไรอ่ะ อืม ว้าว ง่ายมาก
มีคำพ้องออกด้วย มีออกในเรื่องของการใช้คำผสม การใช้คำซ้อนได้เหมาะสมกับบริบทหรือไม่ มีประโยคมาให้ ข้อที่10เนี่ยน่าจะต้องเก็บคะแนนให้ได้นะ เป็น น่าจะง่ายสุดแล้ว
ไม่จริง
ดูรูปแบบของคำผสม ต่อมามาดูคำซ้ำ คำซ้ำมีทั้ง ใช้ไมยมกกำกับ แล้วก็มีคำที่เล่นเสียงวรรณยุกต์ ดำดำ ไก่ไก่อย่างเงี้ย เด็กเด็ก อันนี้เป็นการเล่นเสียงวรรณยุกต์ ต่อมาคำซ้อน คำซ้อนเนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็นหลายชนิด อย่าไปสับสนคำซ้อนกับคำผสม เด็ดขาด คำซ้อนจะมีความหมายเหมือนกัน จะไม่ได้คล้ายเหมือนคำผสมนะ คือมีความหมายเหมือนกันเลย เหมือนกันอย่างเช่นคำว่าเบื่อ คำว่าหน่าย นุ่มกับนิ่ม กักกับขัง ความหมายเหมือนกันเลยทั้งคู่ และรวมกันก็เป็นเบื่อหน่าย นุ่มนิ่ม กักขัง บางคำมีความหมายใกล้เคียงกัน อย่างเช่นคำว่ามืดกับคำว่าค่ำ มืดค่ำ ขัดกับขวาง ความหมายไม่ได้ห่างกันมาก คือความหมายใกล้เคียงกัน ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นความหมายที่ตรงข้ามกัน ตรงข้ามกันนะ คำว่าคืนวัน คืนกับวัน เอาอย่าไปสับสนกับคำประสมที่ มีความหมายไม่เหมือนกันดูด้วยนะมันเป็นคำตรงข้ามกันหรือเปล่า คืนกับวันเท็จกับจริงชั่วกับดี ต่อมามีซ้อนเพื่อเสียงเฟ้อฟ้าท้อแท้ จิ้มลิ้มราบคาบ ซ้อนเพื่อเสียง
อะไรอะครูครับ
เอาล่ะคำพ้องก็ออกนะจ๊ะ
ท้อแท้
คำพ้องก็ออกนะจ๊ะ คำพ้องจะมีพ้องเสียงพ้องรูปพ้องความหมาย มีพ้องรูปพ้องเสียง คำว่าไม่ ไม่ไม่กับไม่ เขียนคนละอย่างแต่ว่าคนละอย่างแต่ว่า มีความหมายที่ไม่เหมือนกันด้วย รูปก็คนละอย่างรูปก็คนละอย่าง ทำไมเสียงมันสะท้อนเหรอลูกทำไมเสียงมันสะท้อนเหรอลูก
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
มาจากใคร
ไม่รู้เหมือนกันครู
จากใคร
ไม่รู้
ไปยังไงเอ่ยหายละโอเค มาดู ตรงนี้เป็น คือเหมือนเฉพาะเสียง ความหมายไม่เหมือนรูปไม่เหมือนคำว่าไม่ ไม่ที่แปลว่าปฏิเสธ กับไม่ที่แปลว่าขนมปังไม่นั่นแหละ ต่อมาคำว่า ตากลมหรือเขามันแยกได้สองอย่างคือ เป็นคำที่พ้องรูปพ้องรูปเนี่ยคือ รูปเหมือนกันรูปเหมือนเลยเห็นไหม เขียนแบบนี้เลยคำว่า มันได้สองคำก็คือคำว่าตากลมกับคำว่าตากลม ออกเสียงไม่เหมือนกันความหมายก็ไม่เหมือน แต่เขียนเหมือนกันแค่นั้นเอง ต่อมาคำพ้องความหมาย พ้องความหมายดูนะ ความหมายอันเนี้ยคือถ้าแปลออกมาแล้ว มีความหมายเดียวกัน รูปกับเสียงไม่เหมือนกันแต่ว่ามีความหมายเดียวกัน อันนี้ ดูนะคำพ้องความหมายส่วนคำพ้องรูปพร้อมเสียง ยามเฝ้ายามเมื่อสองยาม พ้องรูปพร้อมเสียง ยามเดียวกันเลย ยามที่เขียนเหมือนกันเลย แต่ มีความหมายที่ไม่เหมือนกันทั้งหมดเลย มีความหมายไม่เหมือนกัน ยามอันแรกหมายถึงอาชีพ ยามที่สองหมายถึงการอยู่ประจำสถานที่ยามที่สามเนี่ยคือ1 ใน 8ส่วนของวัน โอเคมีเท่านี้ เดี๋ยวนะ ดูด้วยบอกเรื่องของชนิดและหน้าที่หรือยัง ชนิดและหน้าที่ยังไม่ออก แล้วก็ไปดูในเรื่องของสำนวนสุภาษิตเยอะๆนะลูก ไปดูความหมายดี จะออกประมาณว่า เดี๋ยวนะ เทียบเคียงกับประโยคแล้วดูว่าอันเนี้ยเหมาะสมกับประโยคใดอะไรประมาณนี้แหละเดี๋ยวนะ แล้วก็ดูว่าข้อใดเนี่ยใช้สุภาษิตคำพังเพยได้ถูกต้อง ในการเลือกมาใช้ สุภาษิต มีความหมายใกล้เคียงกับสุภาษิตใด มีความใกล้เคียงกันยังไง อันนี้ลองไปดู แล้วไปดูในเรื่องของนิราศภูเขาทอง จะออกเยอะกว่า โครงโลกนิดนิดหนึ่ง ไปดูในเรื่องของกลอนเยอะๆไปดูว่ามันแปลว่าอะไรในหนังสือ ไปดูความหมายของคำ ที่ เคยเรียนไปแล้ว มีออกแน่นอน โอเค โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่มีงาน ให้ไปทบทวนอ่านหนังสือนะลูก ทบทวนอ่านหนังสือเตรียมตัวที่จะอ่านหนังสือเตรียมตัวที่จะ สอบ โอเคเสียงสะท้อนมาจากของใครเนี่ยเสียงสะท้อนมาจากของใคร มาจากของใครลูก คุณรู้แล้วแหละ มาจากณัฐวัฒน์เอง เออ ทีนี้ เดี๋ยวครูให้ไปเตรียมตัวอ่านหนังสือนะลูก ใช้
สวัสดีครับ
คะ เดี๋ยวให้ไปเตรียมอ่านหนัง